ค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะพูนเสมอแทรกเตอร์มีจัดส่งรถ1รายการนะคะ กุ้งก็เลยจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อที่ลูกค้านะคะ คนไหนกำลังมองหารถไถปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ จะได้พิจารณาจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่ามาตรฐานของพูนเสมอเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนจะไปรีวิวนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นจัดส่งรถรุ่น L3608 นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและโรตารี่นะคะ จริงๆแล้วมีผานพรวนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าศรีสะเกษมากเลยนะคะ อันนี้เป็นการจองออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวตั้งแต่ใบดันหน้ากันนะคะ อันนี้จะไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรมากมาย เราดู ภาพลักษณ์ภายนอกนะคะ อันนี้เป็นรถที่ทำสีปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ยางเป็นยางใหม่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ค่ะ เราไปดูที่ห้องผู้โดยสารนะคะ ตัว เบาะนะคะ เบาะเดิมนะคะ ส่วนไมล์รถคันนี้นะคะ จะเป็นไมล์ที่เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เพราะไมล์เก่าเสียนะคะ แล้วก็หลังคาเปลี่ยนเป็นหลังคาพูนเสมอแทรกเตอร์ ของพูนเสมอแทรกเตอร์นะคะหลังคาไฟเบอร์ขายดีมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหาหลังคาไฟเบอร์ ตอนนี้เราปรับความหนาแล้วนะคะ หนากว่าของแท้อีกนะคะ แล้วก็เป็นไฟเบอร์นะคะ ไม่กรอบแตกง่าย ส่วนยางหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราเช็ดแล้วนะคะ ค่ะ เราไปดูโรตารี่นะคะ โรตารี่นะคะ ของ RX 163 นะคะ อันนี้ เปลี่ยนใบใหม่ให้นะคะ ค่ะ ดูสภาพโรตารี่นะคะทำสีใหม่ให้นะคะ ตัวนี้เราเช็คพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังนะคะ แขนยกนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ไฟนะคะ ไฟไม่แตกนะคะ ส่วนตัวระบบไฟนะคะ เราเช็คให้ใหม่หมดเลยนะคะ เราไล่สายให้ใหม่ใช้งานแต่ใช้งานได้นะคะ ค่ะ ส่วนมาตรฐานของพูนเสมอนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกรองทุกกรอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองอากาศ เช็คของเหลวนะคะ ระบบไฟเรียบร้อยนะคะ ไล่ดูไปนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานเก่าของใครเราไม่รู้แต่ไปใหม่ของลูกค้าเราแน่นอนนะคะ ซื้อรถเข้าร้านถึงจะเป็นมือสองก็ให้มันสวยๆไปเลยนะคะ ลูกค้าจะได้แบบสดชื่นเห็นรถใหม่แล้วสดชื่นอย่างนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ ก็กุ้งก็อยากจะให้เข้ามาทดสอบระบบนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกกุ้งแนะนำนะคะ ให้แอดไลน์ 0634539224 ดูรูปดูคลิปเพิ่มเติม แล้วถ้าสะดวกก็ วิดีโอคอลนะคะ ตัวกุ้งกับตัวรถนะคะ เพื่อจะได้มั่นใจเพิ่มความมั่นใจว่าเรามีจริงนะคะ กุ้งมีรถอยู่จริง กุ้งขายรถจริงนะคะ ตอนนี้กุ้งพยายามทำคลิปมีตัวเองออกมาให้ลูกค้าได้มองเห็นว่าเนี่ยกุ้งมีที่ของร้านพูนเสมอจริงๆ ขายรถร้านพูนเสมอจริง ๆ เราไม่ใช่มิจฉาชีพแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรานัดวิดีโอคอลกันได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดแบบอยากจะ ซื้อออนไลน์นะคะ ไม่ต้องกังวลรถเราส่งแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ